ยิ่งสำหรับคนที่มี ความหวาดวิตกกังวลเครียดนอนไม่หลับความดันโลหิตสูงเป็นโรคเหน็บชาหายใจไม่สะดวกไออยู่ตลอดเวลา โอ้โห ถ้าไม่เกรงใจกินหมดต้นเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ วันนี้วารุตาจะพามารู้จักต้นไม้ต้นหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาตอนนี้กำลังออกดอกสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่า linde ค่ะ linde นี้เขาจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะคะ มี Summer Linde มี Winter Linde แล้วก็มี Silver Linde ค่ะ แต่ตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าวรุตาจะเป็น Summer Linde ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังสรรพคุณของ linde กันก่อนนะคะว่าสรรพคุณของเขาเป็นแบบไหน ก่อนที่เราจะไปสำรวจกันว่ารูปร่างของ linde คืออะไร สรรพคุณของเขานะคะ คลายเครียดค่ะ ช่วงนี้คนน่าจะเครียดกันเยอะ linde ค่ะ ช่วยได้ เขาสามารถที่จะเป็นยาแก้ไอ แล้วก็ใช้สำหรับคนที่หายใจไม่ค่อยสะดวกมีปัญหาเรื่องของระบบหายใจด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะคะ เป็นยาแก้โรคความดันโลหิตสูงค่ะ แม้เครียดก็ยิ่งทำให้เป็นโลหิตสูงกันเนาะ แล้วก็ความวิตกกังวลกลางคืนก็นอนไม่หลับกลางวันก็เครียดมีความหวาดกลัวนะคะ แล้วก็เมื่อเราดื่มหรือนำใบของเขาไปรับประทานนะคะ จะทำให้เกิดความเขาเรียกว่าความสงบความเยือกเย็นเกิดขึ้นมากๆเลยค่ะ เนื้อไม้ของเขานะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาบดเป็นผงละเอียดใช้สำหรับแปรงฟันเพื่อรักษาฟันของเราให้แข็งแรงด้วยล่ะค่ะ และส่วนไหนล่ะที่เราจะนำมารับประทานแน่นอนค่ะ ได้ทั้งแต่ดอก ใบ ดอกบาน ดอกตูมใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วดอกบานเราสามารถที่จะนำไปทำเป็นชา ทำเอาไปเป็นสลัด หรือนำไปเป็นซุปได้ค่ะ ได้หมดเลยก็เปรียบเสมือนเป็นผักตัวหนึ่งทีเดียวเลยค่ะ ก่อนจะเก็บนำมารับประทานเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับ linde กันก่อนนะคะว่าเขามีลักษณะรูปร่างหน้าตากันเป็นแบบไหนนะคะ linde ค่ะ linde จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ยืนต้น ช่วงระหว่างเดือนมิถุนา เขาจะออกดอกกันเต็มไปหมดเลยค่ะ และดอกของเขานะคะ จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับดอก มันปูหรือดอกพยอมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ดอกเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ หอมรันจวนใจมากๆเลย และผู้คนเขาจะนำดอกของเขานะคะ ไปใส่ในน้ำตาล หรือไปใส่ในเครื่องดื่ม หรือจะเอาไปใส่ในขนมหวาน เพื่อจะเพิ่มกลิ่นให้มีรสชาติน่าชวนรับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้วรุตาอยู่ใต้ต้น linde ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นดอกเขาไหมคะ เดี๋ยวมาดมดอกของเขา ดอกของเขาหอมหอม หอมมากๆเลยค่ะ หอมแล้วเวลาเขาบานนะคะ เขาจะสะพรั่งแบบนี้ไปทั้งต้นเลยละค่ะ สวยสะดุดใจมากๆเลยค่ะสำหรับ linde แล้วภาษาไทยวรุตาไม่แน่ใจว่าคนไทยในต่างแดนเรียกกันว่าอะไรนะคะ ถ้าใครรู้โปรดเขียนใต้คลิปให้กับวรุตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม้ก่อนจะไปเก็บรับประทานเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าหน้าตาของ linde เขามีลักษณะแบบไหน เริ่มแรกดูใบ ดูใบของเขาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือใบของ linde ค่ะ แล้วมาดูด้านหลังใบของเขานะคะ นี่คือ Summer Linde ค่ะ ลมพัด <laughs> นี่คือใบของเขาเป็นรูปลักษณะหัวใจค่ะ หัวใจเห็นไหมคะ หน้าใบของเขาก็จะเรียบ แต่พอหลังใบของเขา อุ้ยอย่าพัดลูก แล้วก็หลังใบของเขาจะขรุขระ นิดนึงค่ะ อุ้ย แล้วก็เขาจะมีเส้นใบด้วย นี่ละค่ะ นี่คือ linde ดูใบของเขาให้ดีนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้น linde ค่ะ มารู้จักกันแล้วนะคะ โอ้ยลมพัดลมพัด <laughs> มารับประทานกันเลยค่ะ ว่าดอกของเขา จะมีรสชาติแบบไหนขออนุญาตเก็บนะคะ ขอดมดอกเขาก่อน หอมมากๆ หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วดอกของเขานะคะ เราก็สามารถที่จะทานได้ทั้งดอกบานแล้วก็ดอกตูมค่ะ ลมพัด ว้าว ว้าว โอ้โห ใครไม่รีบไปหามารับประทาน linde บอกได้เลยนะคะว่า เสียใจ หอมหวานมากๆเลยค่ะ มันหวานแล้วหอม หอมเหมือนกับอะไรเนาะ อุ้ย วารุตาเปรียบเทียบไม่ถูกค่ะ แต่หอมมากๆเลยค่ะ หอม หอมเหมือนอะไรอะ หอม หวานมากเลย อุ้ยเด็ดอีก เด็ดอีก นี่ค่ะ ว้าว หอม หวานสุดๆ วารุตาคิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะนำกลิ่นของเขาที่หอมแบบนี้นะคะ ไปทำขนมหวานแบบไทยๆบ้านเราได้เลยค่ะ ที่เหมือนกับที่เขาหยอดกลิ่นน้ำดอกไม้ลงไปนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ เก็บกินจากต้นกันไปเลยดีกว่า อุ้ยใบอย่าบังหน้า หวานสุดๆ คลิปนี้เวอร์ไหมคะ ไม่เวอร์ค่ะ ไม่เวอร์ สุดยอดมากๆ linde โอ้โห นี่เพื่อนๆ กินสดๆ ใต้ต้นกันไปเลยค่ะ ว้าว โอ้โห ถ้าไม่เกรงใจกินหมดต้นเลยนะเนี่ย ว้าว กินดอกไปแล้วทั้งดอกตูมและก็ดอกบาน แหม นี่วรุตาขอเก็บมุมนี้ เก็บมุมนี้ แหมกินใต้ต้นชีวิตนี่ happy มากๆเลยล่ะค่ะ อุ้ยอุ้ย อย่าล่วงของดี นี่วรุตาจะกิน ทั้ง โอ้ยเช็ดก่อนเช็ดก่อน จะกินใบ ใบนะคะเราสามารถกินได้ตอนใบก็อ่อนๆนะคะ และใบของเขาก็สามารถนำไปทำชาทำไปทำสลัด แล้วก็ นำไปทำซุปก็ได้ค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้เวลาลมพัดก็เอียงไปเอียงมาเนาะ ใบของเขานะคะ เวลารับประทานไปแล้วก็จะมีแบบ เหมือนกับเป็นเมือกเล็กๆไอ้เมือก น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหคลิปวิดีโอนี้อยู่ใต้ต้น linde บังกันไปบังกันมา เห็นไหมคะนี่ <laughs> โอ้โหสุดยอด linde หลบแม่หน่อย อย่ามุมโน้น ใบนี้แก หลบทิ้ง อร่อยมากๆดูปากมากๆเวอร์มากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ตื่นเต้นอร่อยสุดๆเป็นผักที่แนะนำถ้าใครไม่ นำมารับประทานถือว่าชาตินี้คุณไม่ได้เจอของทิพย์แล้วค่ะ กินอีกกินอีก เก็บกินใต้ต้นชีวิต happy มากเลยค่ะ อย่าไปฟังเสียงรถนะคะอยู่ใกล้ถนน ว้าว ใบก็อร่อยดอกก็อร่อยดอกตูมก็อร่อยหลังจากที่ดอกเขาบานไปเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะมีฝักของเขาเล็กๆเขาสามารถนำมารับประทานได้นะคะถ้าเกิดแก่แล้วเราก็สามารถนำเป็นสกัดมาเป็นน้ำมันเพื่อใช้ในการปรุงอาหารได้ด้วยค่ะหู สรรพคุณของเขาตั้งแต่ ต้น ใบ ดอกแล้วก็เมล็ดทานได้หมดเลยค่ะสำหรับ linde วารุตาแนะนำให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านไปหามารับประทานนะคะเพราะว่าสรรพคุณของเขาสุดยอดจริงๆโอ้โหลมพัดค่ะ <laughs> ลมพัดบังหน้าวารุตาอยู่ใต้ต้นของเขาค่ะแล้วกิ่งของเขานะคะห้อยลงมาปกคลุมเต็มไปหมดเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาอยู่ใกล้อยู่ใต้ต้นไม้ร่วมกันค่ะชีวิต happy มากๆและดอกของเขากลิ่นหอมมากๆนะคะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่วรุตาอยากจะให้ทุกๆคนที่เข้ามาชมแล้วนะคะอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่า เขามีประโยชน์จริงๆ แล้วช่วงนี้เขาเป็นช่วงที่เขากำลังออกดอกออกผลให้เรารับประทานค่ะ อย่าลืมนะคะ มีสิ่งดีๆ แบ่งปันไปให้กับคนที่เรารัก อุ้ย อย่าบัง <laughs> อย่าบัง อย่าบังนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปกิน linde ก่อนค่ะ Linde Linde สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย